นายต้องทำด้วยตัวเอง แล้วฉันจะนำโชคมาให้
โรงงานเราก็ดีเนาะอยู่ๆก็มีโบนัสอีกก้อนเฉยเลย
จินุกเป็นเพราะเธอเลยนะฉันถึงได้เงินวันนี้อ่ะ
ไอ้นิวนั่นไหอะไรวะ
มันคือไหนำโชคเว้ยทำเป็นรู้มากหมั่นไส้ว่ะ
แกพานะช่วงเนี้ย
ฉันน่ะอยู่ที่ไหนก็โชคดีเว้ย แดดก็ร้อน ขวดก็ไม่ค่อยมี เมื่อไหร่จะรวยกับเขานะ ไหอะไรอ่ะ ไม่เห็นมีอะไรเลย แต่เอาไปขายน่าจะได้สัก10-20 บาทแล้วมั้ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรวะ ผีออกมาจากไหน
ฉันไม่ใช่ผี ฉันคือจินนี่อยู่ในไห
จินนี่จินนี่อะไร
ก็ยักษ์จินนี่ที่อยู่ในตะเกียงเหมือนเรื่องอาลาดินไง
ไม่จริงอ่ะ
จริงๆนะ ฉันน่ะชื่อจินนุก
จินนุก จินนุกจริงเหรอไม่ใช่ผีแน่นะ
ก็นายถูไหไม่ใช่หรือไง ฉันก็เลยออกมาไง
งั้นเธอก็ให้พรฉันได้ละสิ ขอพร3 ข้อเลยได้ไหม
โอ้ยไม่ได้หรอก ฉันน่ะไม่ได้วิเศษขนาดนั้น ฉันเป็นได้แค่พูดนำโชคเท่านั้นแหละ
ให้พรไม่ได้แต่นำโชคอย่างนั้นเหรอ
ตามนั้นแหละ ทุกอย่างนายต้องทำด้วยตัวเอง แล้วฉันจะนำโชคมาให้
แล้วฉันต้องทำยังไงอ่ะฉันต้องบูชาเธอเหมือนนางกวักหรือเปล่า
ไม่รู้ แล้วแต่นายละกัน แต่นายจะทิ้งฉันไว้ตรงนี้ก็ได้นะ คนอื่นจะได้มาเอาไป
ไม่ได้ดิฉันเจอก่อนก็ต้องเป็นของฉัน
โอเค งั้นฉันจะนำโชคให้นายเอง
เอา ฮัลโหล ฉันก็ไม่ได้ดมกาวนี่ หลอนแล้วเรา
นิวอยู่นี่เอง
ไงฟิล มีอะไรเปล่า
ฉันจะมาบอกว่าโรงงานที่เราสมัครไปอ่ะเขารับเราแล้วนะ
หืมจริงเหรอฉันได้งานแล้วเหรอ
ใช่เขาโทรมาที่ฉันบอกว่าให้แกไปเริ่มงานพร้อมฉันได้เลย
ไม่อยากเชื่อเลยหางานมาตั้งนานเป็นเพราะไหนี้หรือเปล่าเนี่ย
นี่แกเอาไหมาจากไหนเนี่ย ไหปลาร้าหรือเปล่า
เฮ้ยมันคือไหนำโชคเว้ย
อี อย่านะ
ใครพูดอะไรวะ
ฉันเอาน้ำแดงมาให้แล้วนะ ขอบคุณนะที่ทำให้ฉันได้งานอ่ะ ตอนนี้ชีวิตฉันดีขึ้นมากเลย โอ้ย
ขอบคุณค่ะนาย เดี๋ยวฉันจะช่วยนำโชคให้
แล้วถ้าเกิดฉันซื้อหวยมา ฉันจะมีโอกาสถูกไหม
ฉันก็ไม่รู้อ่ะ ฉันกำหนดไม่ได้ขนาดนั้นหรอก
เอาเรื่องดีๆมาให้ฉันอีกนะ เดี๋ยวฉันจะถวายเป็นลังเลย
เออ แล้วทำงานเป็นไงบ้างวะฟิล
ก็โอเคอะแต่ก็เหนื่อยหน่อย
เดี๋ยวสิ จะตามมาทำไม เดี๋ยวคนอื่นก็เห็นหรอก
ไม่มีใครเห็นฉันหรอก นอกจากเจ้าของไห
งั้นไว้เจอกันไว้ฟิล ไปละ
ฟิล ไอการมันไม่ทำงานโรงงานแล้วเหรอ
อ๋อ เห็นมันบอกว่าได้โบนัสมา มันจะมาวิ่งวินแทน
เอ้า ไอการมันได้โบนัสแล้วทำไมฉันกับแกไม่ได้วะฟิล
แหมก็พวกเราเพิ่งไปทำไหมล่ะ ถ้าอยากได้อะก็รอสิ้นปีนู่น
ช่วยทำให้โบนัสออกอีกก้อนได้ไหมอ่ะ ฉันอยากได้เงินก้อน
ฮะ แกถามฉันเหรอ ฉันก็ไม่รู้อ่ะ
อ๋อ ฉันก็พูดไปเรื่อยแหละ เผื่อทำได้อ่ะ
จะลองดูแล้วกันนะ
นี่เพิ่งได้โบนัสมา แกออกจากงานเลยเหรอ
ฉันอยากออกมาเป็นนายตัวเองอ่ะ แต่ฉันก็คิดถูกนะ ลูกค้าเพียบเลย
โรงงานเราก็ดีเนาะ อยู่ๆก็มีโบนัสอีกก้อนเฉยเลย แล้วทำไมแกไม่อยู่ต่อ งานดีเงินดีแบบเนี้ย
ฉันน่ะอยู่ที่ไหนก็โชคดีเว้ยฟิล
แถวนี้ทำเลดีไหมวะไอ้นิว ฉันว่าจะหาที่เปิดร้านข้าวแกงเหมือนกัน
อะไร แกจะมาแย่งลูกค้าฉันเหรอ
ฉันน่ะอยากขายของมานานแล้ว แต่แกมาตัดหน้าฉันก่อน
ขายข้าวแกงตรงนี้ก็ดีนะ คนจะได้คึกคัก
ลูกค้าเขามากินร้านฉันเว้ย คิดจะมาแข่งกับฉันหรือไง
นาย อย่าไปขัดขวางอาชีพคนอื่นเขาสิ
ไม่ได้ขายเหมือนกันซะหน่อย จะมาแย่งลูกค้ากันได้ไงล่ะ
ฉันแค่ดูๆอยู่อ่ะ ไม่ได้ขายเร็วๆนี้หรอก ช่วงนี้กำลังเก็บเงินอ่ะ
อย่างแกส่งของไปเถอะ ขายก็ไม่รวยเท่าฉันหรอก
รู้ได้ยังไงอ่ะ อย่าไปสบประมาทเขาสิ เขาอาจจะมีฝีมือก็ได้
เถียงแทนมันจังเลยนะ
ฉันเปล่านะ ฉันไม่ได้เถียง
เออ ไม่มีอะไรหรอก แกจะมารับก๋วยเตี๋ยวร้านฉันใช่ไหม รอแป๊บหนึ่งนะ
ไอ้นิว นั่นหายอะไรวะ
เออ นั่นดิ ฉันเห็นแกเก็บมานานแล้ว ไหนำโชคเหรอ ถึงเอามาด้วยอ่ะ
เออไหน้ำโชค
โอ้โห เพื่อนฉันเป็นพ่อค้ากันหมดแล้ว
ว่าไงฟิลเนี่ยวันนี้ร้านฉันขายหมดแล้วนะ
เห็นอยู่ว่าขายดี แกขยันจังเลยนะกัน
แถวเนี้ยทำเลดีด้วยแหละลูกค้าแน่นทุกวันเลย
นั่นอะไรวะ ลูกค้าฉันไม่เห็นมีสักคนเลย แกมาแย่งลูกค้าฉัน
ร้านแกนั่นแหละไม่ยอมปรับปรุงแหลกๆใครเขาก็อยากมา เพราะว่าแถวเนี้ยไม่มีร้านก๋วยเตี๋ยว แต่มันก็ใช่ว่าแกจะทำรสชาติก๋วยเตี๋ยวแบบไหนก็ได้ปะวะ
จริง อันเนี้ยเห็นด้วย
แล้วทำไมแกไม่เรียกลูกค้าให้ฉันล่ะ
ฟิลไอ้นิวมันคุยกับไผ่อีกแล้ววะ
อากาศร้อนจนมาเป็นบ้าแล้วมั้ง
อยากกินอะไรฉันก็ถวายให้หมด นี่นำโชคจริงปะเนี่ย ไม่ช่วยกันเลย
มันก็ต้องพัฒนาตัวเองด้วยไหมล่ะ ฉันทำได้แค่ดลใจให้คนอยากเข้าร้าน แต่ถ้านายทำไม่อร่อยแบบเนี้ย ใครเขาอยากมากินซ้ำล่ะ
งั้นช่วยดลใจให้คนไม่เข้าร้านในกันหน่อยได้ไหม
จะทำอย่างนั้นได้ยังไงล่ะ ฉันเป็นพูดข่าวนะ ฉันไม่เบียดเบียนใคร ไม่ทำร้ายใคร ถ้าไม่มีคนมาทำร้ายฉันก่อนอะ
เธอนี่ไม่มีประโยชน์จริงๆเลย เสียเงินถวายน้ำไปตั้งเยอะ คิดว่าจะช่วยกันได้มากกว่านี้
นี่ อย่าโลภ ฉันเองช่วยได้ไม่เยอะ ถ้าจะรอให้ฉันนำโชคให้อย่างเดียวไม่ยอมพัฒนาตัวเองอะนายก็อยู่กับที่นี่แหละ
พูดมาก เดี๋ยวฉันให้หากินเองเลย
ฉันช่วยอุดหนุนก็ได้ แต่ลวกเส้นให้นานหน่อย แล้วก็ไม่ต้องเติมอะไร เดี๋ยวฉันปรุงเอง
เออ
นี่แกศึกษาเรื่องกองทุนแล้วก็หุ้นด้วยเหรอ
เออดิฉันเข้าถูกตัวได้กำไรมาหลายแสนเลยนะ
โห ดีว่ะ แกนี่หยิบจับอะไรก็โชคดีไปหมด อีกหน่อยอ่ะรวยแน่
แม่ แค่ฟุกปะวะ ทำเป็นตื่นเต้น
ฉันใช้เวลาศึกษานะของแบบเนี้ยมันต้องเรียนรู้เว้ย
แกก็ไม่ต่างจากฉันหรอกไอ้กัน ทำเป็นรู้มาก หมั่นไส้ว่ะ
นิว แกพานะช่วงเนี้ย ขายของไม่ดีหรอ
ถ้าแกสนใจอ่ะฉันช่วยสอนได้นะ
อืม ได้ดิ
เฮ้ย โบนัสแตกแล้วเว้ย จินุกเป็นเพราะเธอเลยนะ ฉันถึงได้เงินวันนี้อ่ะ อยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมเดี๋ยวฉันซื้อให้
ฮะ ฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะ
นี่ไง วันนี้ฉันได้เงินเยอะมาก ลงทุนไม่เท่าไหร่เอง
นี่ นายเล่นพนันออนไลน์เหรอ
ก็เออนะดิ ฉันยังเสียดายอยู่เลยนะ น่าจะเล่นให้ไวกว่านี้ ป่านนี้รวยไปแล้ว มีเธอเป็นตัวนำโชคอยู่แท้ๆ
ไม่ใช่นะ ฉันบอกอยู่ว่าฉันสายขาว ฉันไม่นำโชคอะไรพวกนี้หรอก
จะไม่นำโชคได้ไง เนี่ยได้รางวัลใหญ่เลยนะ เห็นไหม
นาย แต่แบบเนี้ยมันไม่ยั่งยืนเลยนะ มันไม่มีใครรวยเพราะการพนันหรอก
ก็ฉันมีเธอเป็นตัวนำโชคอยู่ไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวฉันปิดร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วนอนเล่นอยู่บ้านยังได้เลย
ฉันไม่สนับสนุนนะ มันไม่ใช่เพราะฉัน มันอาจจะเป็นเพราะระบบที่หลอกให้เล่นแล้วก็เสพติดก็ได้
ฉันอุตส่าห์ยกความดีความชอบให้เธอเลยนะ ไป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 ฉันไม่อยากเถียงด้วยแล้ว ขากำลังขึ้นเลย
โหกันซื้อรถใหม่แล้วเหรอผ่อนเดือนเท่าไหร่อ่ะ
รถคันนี้มือสอง ฉันเก็บเงินซื้อสดอะ
สุดยอดเลยว่ะแกนี่มันเก่งจริงๆ
ก็พูดไป ฉันก็ควรทำมาหากินเท่านั้นแหละ
มีทุกอย่างแล้วนี่เหลือแค่เมียแล้วนะ
โอ้ยโดนกินอะไรนักหนาเนี่ย
ไอ้นิวนี่ไม่กลับไปขายก๋วยเตี๋ยวแล้วเหรอ
ฉันได้ข่าวว่าแกติดพนันนี่ ถอนตัวได้ก็ถอนนะเว้ย มันไม่ดี
ยุ่งอะไรด้วยวะ
เพื่อนเตือนอ่ะเพราะว่าหวังดีแกกำลังเดินทางผิด แรกๆอ่ะก็อาจจะได้ตอนเนี้ยมาเสียมากกว่าได้แล้วมั้ง
ฉันจะได้จะเสียแล้วมันเกี่ยวอะไรกับแกวะ ฉันไม่ได้เอาเงินแกมาเล่นซะหน่อย
ปล่อยมันไปเถอะ
เออแล้วนี่แกเก็บเงินกี่เดือนอ่ะกว่าจะได้อ่ะ
ก็เก็บเรื่อยๆอะ
ทำไมไม่นำโชคดีมาให้ฉัน อยู่บ้านฟรีๆแล้วจะไม่ตอบแทนอะไรเลยหรือไง
ก็นายไม่ออกไปทำมาหากินน่ะ ฉันจะช่วยอะไรได้ล่ะ เห็นแต่เล่นการพนันอยู่บ้าน
แล้วทำไมไม่ช่วยฉันเล่นได้ล่ะ ฉันถวายน้ำทุกวัน คิดจะกินฟรีเหรอ
ก็บอกแล้วไงว่าช่วยไม่ได้ ถ้าอยากให้ฉันช่วยอ่ะ ก็เลิกเล่นพนันแล้วออกไปทำมาหากินสิ เฮ้ย
แกนี่มันไร้ประโยชน์จริง ฉันไม่น่าเอาแกมาอยู่ด้วยเลย อยู่ด้วยก็มีแต่ตกต่ำ
ฉันไม่เกี่ยวซะหน่อย นายทำตัวเองทั้งนั้นน่ะ
ฉันไม่อยากบูชาแกแล้ว อยู่ด้วยก็ไม่มีประโยชน์ ฉันจะทุบไหนี่ทิ้ง
หยุด อย่าทำลายที่อยู่ฉัน ฉันมาดีไม่ได้มาร้าย ถ้าแกยังโลภไม่รู้จบ ไหนี่มันจะเอาแกไปอยู่ด้วย
ฉันไม่เชื่อแกหรอก แกมันเชื่อไม่ได้ อี
กูบอกมึงแล้วว่ามึงอย่าโลภ
อ๋อ เฮ้ย เฮ้ย
มึงต้องตายแทนกู
อย่า อย่า อย่านะ
โอ้ย จะไปหาเงินที่ไหนมาใช้วะเนี่ย เฮ้ย มาจากไหนวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ย ผี
ฉันไม่ใช่ผี เรียกฉันว่าจินนิว